ให้ตายเถอะผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ ตอนนี้กระแสน้ำนองนะครับที่เชี่ยวกราด ตอนนี้ผมอยู่ที่ South Korea นะครับ ประเทศเกาหลีใต้ นี่คือแถบชนบทของเมืองปูซานเห็นไหมครับ จะมีคอกงัวที่เขา ย้ายงัวขึ้นไปแล้วนะเขาย้ายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปถ่ายงัว นี่ชาวบ้านก็ได้ย้ายงัวมาแล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ ย้ายไว้หลายที่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็เป็นงัวน้อยที่ชาวบ้านย้ายขึ้นมาจากคอกที่แหล่งไว้นะฮะมันก็จะจ่อยหน่อยนะงัว หน้าตาน่ารับประทานมากเลยไอ้หนู จ่อย อาจจะไม่ได้กินอะไรที่ อิ่มหนำสำราญพอนี่จะ โดนข้อหาหมิ่นประมาทหรือเปล่าวะเนี่ยว่างัวเขาจ่อยอ่ะ ก็ตามนั้นนะครับนี่ชาวบ้านแถบเมืองปูซานประเทศ เซาท์โคเรียนะครับ เกาหลีใต้ ชาวบ้าน แถบเมืองปูซานกำลัง ย้ายรถไถนะ โอ้โห มันมาแบบ นี่ก็เป็นเล้าไก่นะครับ เขาย้ายหรือยังไม่รู้ไก่ของเขา ซึ่งลักษณะน้ำสีแบบนี้ก็จะเต็มไปด้วยปลา กั้ง ปลากด และแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ที่พูดถึงในช่วงนี้ที่เป็น Talk of the Town นั่นก็คือปลาหมอแคมดำนะครับ นี่ นั่นก็คือชาวบ้านนะครับ เห็นไหมฮะเขาพยายามที่จะ ข้ามมานะฮะไปอีกกลางต้งหนึ่งนะครับ นี่ ว่าไงครับ ข้ามมาได้ไหม นี่ฮะชาวบ้านเขาก็ทำการ โอ้น้ำมันปัดแห้งมากเลยนะครับ เนี่ย และนี่ก็จะเป็นจิกกุ่งนะครับนี่เห็นไหมฮะมัน หนีตามนะหนีน้ำมานะครับ ขึ้นมาเกาะใบไม้อยู่ เห็นไหมฮะจิกกุ่ง จิกกุ่งนี่ก็มีราคานะครับ ตัวนี้ก็ตัวละ 2-3 บาทนู่นแหละครับ นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ก็น่าจะเสร็จผมนะประมาณนั้น ผมจำได้ว่าสมัยผมตอนเด็กๆนะครับผมเคยเป็นเด็กนะครับ ไม่ใช่เกิดมาแล้วเป็นคนแก่คนเฒ่าเลยนะครับ ถ้าผมตอนเป็นเด็กเนี่ยเห็นน้ำแบบนี้เนี่ยผมจะโตนใส่เลยนะครับ ก็คือชอบมากนะครับ เป็นคนที่ชอบ เล่นน้ำมากนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ย แล้วพอเล่นเสร็จมันก็จะมีตุ่มน้ำคันเต็มแข้งเต็มขานะครับ เพราะว่ามันจะมีโขมะเหนียงรู้จักไหมฮะมะเหนียงมะเหนียงก็คือหมามุ้ยนะฮะลอยมาตามน้ำแล้วมันก็จะคันนะครับนี่เห็นไหมฮะ ไหลตั้งงานตั้งงานเลย โอ้แรงมากครับท่านผู้ชม โอ้โหผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ เกิดมาผมยังไม่เคยเห็น อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสื่อสารเป็นภาษา โคเรียนะครับ ภาษาถิ่นที่นี่ ทักทาย บองจูใช่หรือเปล่าวะ กัมซามิดา นี่ครับเจอ ชาว ชนบทเจอชาวบ้านที่ประเทศเกาหลีด้วยนะครับอันยองฮาเซโย อันยองฮาเซโย หน้าตาน่าจะมักเอี่ยนมากเลยนะครับ นี่ อีกคนนี่แน่นอนนะครับลักษณะหน้าตาเบ้าหน้าแบบนี้ต้องมักตุ่นนะครับ โอ้โหมีมะพร้าวลอยด้วยนะมะพร้าว นี่เห็นไหมฮะมะพร้าว โอ้โห ผมขออนุญาตเดินกายหน้าไปซื่อๆเนี่ยฮะเดี๋ยวไปดูทุ่งนาข้าวของแถบชนบทเมืองปูซานนะครับเขาจะปลูกข้าว บาเล่เดวิสันนะครับ นั่นมันรถมอไซค์เปล่านะอันนี้เป็นข้าวกอขอข้าวกอขออะไรครับกข6ฮะกข6นะครับเป็นข้าวนึ่งนะครับข้าวเหนียวนี่เห็นไหมฮะ ก็ยังปลูกกันไม่เยอะนะ นู่นก็จะมีชาวบ้านที่อยู่จุ่มกันตรงนู้นนะฮะเห็นไหมฮะ ไกลๆนอกจากชาวบ้านแล้วก็ยังจะมี นี่นะฮะ นี่ เป็นสุนัขนะครับ นี่สุนัขประเทศเกาหลีนะฮะเนี่ย มันหูกำนะเนี่ย ชื่ออะไรนะฮะ ปอน ให้ตายเถอะปอนนายน่ารักทำไมหน้านายผุยอย่างนี้วะเนี่ย โอ้โห แล้วเราก็เจอ ชาวชนบทเมืองปูซานนะครับคุณยาย โอ้คุณยายมาทำอะไรครับเนี่ยอันยองฮัสโย คุณยายทำอะไรครับเนี่ย
นะ
ปลูกต้นกล้าเหรอครับเอ้ยปลูกข้าวเหรอครับ
ปลูกเขา
เอานี้มันข้าวสายพันธุ์อะไรครับเนี่ยที่เมืองปูซานแห่งนี้นะครับ
โอ้ยอันใส่ชะปะฉุนกัน
อ๋อก็คือผสมผสานกัน
เจ้า
สายหลายสายเลยนะ
ใส่
โอ้โหแล้วคุณยายทานข้าวหรือยังครับเนี่ย
ผมได้กินเตี้ย
โอ้เหรอครับแล้วลูกหลานอะไรไม่มาช่วยเหรอครับลูกมี
บ่ช่วย
แล้วคุณยายมีลูกไหมครับ
ครับ ครับ
มีกี่คนครับ
สอง
อ๋อแล้วลูกก็ไม่ได้มาช่วยเลย
ไม่ได้ช่วย
โอ้ผมอยากจะเห็นหน้าตาของลูกคุณยายจริงๆเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับคุณยายโอ้โหนี่ปลูกคนเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
คนเดียว
มันผืนนาแห่งนี้มีกี่เอเคอร์ครับเนี่ย
มันมาหลายสองให้
อ๋อสองให้นะครับเดี๋ยวผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณยายเลยนะขอบคุณมากนะครับที่ให้สัมภาษณ์นะคุณยายนะ
เจ้า
ครับผมเดี๋ยวผมจะทำกับเดี๋ยวผมจะเอากับข้าวมาสู่คุณยายกินนะมาตอนนี้นะ
บ่เอากินหยังอะ
ไม่กินเหรอครับ
บ่กินอะแกงไงฮั่นนะแกงผักแคบ
อ๋ออิ่มทิพย์ แกงผักแคบ ผมขอ กินได้ไหมฮะแกงผักแคบ
ได้
สังงั้น ขอบคุณมากนะครับ คุณยาย
ครับ
สู้ๆนะครับ ครับไหลตั้งงานตั้งงานเลยนะครับ โอ้ในขณะที่ผมจะข้ามไปผมก็เจอนี่ครับ ชายบุคคลผู้แต่งตัวคล้ายๆหน่วยงานราชการนะครับเนี่ย สวัสดีครับ อันยองฮาเซโย มาทำอะไรครับเนี่ย มา
มาดูน้ำครับ
ดูน้ำ
ครับ
เกิดมาไม่เคยเห็นน้ำเลยครับ หรือว่า
น้ำท่วม
อันนี้ก็คือ แรงมาเซนะครับ คนนี้ก็เป็น ชาวชนบทแถวเมืองปูซานใช่ไหมฮะ
ครับ
ไก่นี่ไก่อะไรฮะ
ไก่ชนครับ
ไก่ชน
ครับ
ชนกับอะไรฮะชนกับหม้อกับไห
<laughs>
<laughs> วันนี้เป็นไงครับ ระดับน้ำภูมิใจไหม
เกิดแล้วครับน้ำขึ้น
โอ้โห มึงจะภูมิใจทำไมเนี่ยน้ำจะท่วมเล้าไก่มึงแล้วเนี่ย
ไวมากครับ <laughs>
โอ้โหนี่เลี้ยงไว้กี่ตัวครับเนี่ย
เยอะอยู่ครับ
เหรอ ไหนอะเยอะไหนมึงอะโอ้ย 2-3 ตัวเอง
ครับ
ขอไปต้มสักตัวได้ไหมฮะแรงนี้
ได้ครับ
ได้นะ ขอแล้ว
<laughs>
อูแล้วนะอูออกกล้องแล้วนะเจิญมาได้โอเคครับ โอเคนะอันยองฮาเซโยนะเจอกันนะ